กลับมาอีกครั้งกับปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ลอยอยู่บนอากาศ ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างปัญหาให้กับสุขภาพ ยังส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจอีกด้วย โดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อย่างเช่นร้านอาหารตลาดนัดร้านค้าปลีก เหตุเพราะประชาชนมีความระมัดระวังเรื่องการออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน เพื่อลดความเสี่ยงการสูดอากาศภายนอก อย่างเช่นมลพิษจากรถยนต์ รถโดยสารสาธารณะ ซึ่งภาคการคมนาคมและการขนส่งถูกพุ่งเป้าเป็นพิเศษว่าเป็นต้นตอของการเกิดปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า มากที่สุดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คงหนีไม่พ้นกระทรวงคมนาคม เพราะว่าอยู่ในระบบการคมนาคมและขนส่งที่ต้องแก้ปัญหานี้อย่างหนักนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้บอกกับสำนักข่าว INN ค่ะว่าเรื่องของการแก้ปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ได้สั่งการให้กรมการขนส่งทางบกไปตรวจสอบรถสาธารณะว่ารถที่ให้บริการนั้นมีค่าเกินมาตรฐานหรือไม่ หากพบก็ต้องนำไปแก้ไขก่อนนำกลับมาให้บริการ ส่วนด้านการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ของภาคคมนาคมขนส่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ได้มอบนโยบายในการดำเนินงานด้านมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเชิงพื้นที่กับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็ประกอบไปด้วยช่วงสถานการณ์วิกฤตในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาทิการปล่อยละอองน้ำดักฝุ่น โดยขอให้ทุกหน่วยงานที่กำกับดูแลเข้มงวดผู้รับเหมาฉีดน้ำและรักษาความสะอาดส่วนมาตรการระยะสั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บำรุงรักษาเครื่องยนต์ตรวจสภาพรถของหน่วยงานในทุกเดือน มาตรการระยะกลางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือเปลี่ยนเครื่องยนต์รถของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเป็นพลังงานสะอาด และมาตรการระยะยาวในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เปลี่ยนเครื่องยนต์รถโดยสารสาธารณะเป็นพลังงานสะอาดหรือ อี วี ทั้งหมดโดยในส่วนของการดำเนินงานแก้ปัญหาที่ผ่านมานั้นกระทรวงก็ได้ดำเนินการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ตรวจสภาพรถของหน่วยงานทุกเดือนหรือเป็นประจำ ปรับปรุงคุณภาพน้ำมันของรถเรือและรถไฟสาธารณะ รวมถึงการแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัด เพื่อจะลดปริมาณฝุ่นละอองและแต่งตั้งคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ของภาคคมนาคมปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แม้จะเป็นฝุ่นขนาดเล็กแต่ส่งผลความเสียหายมหาศาลหลายด้าน จนเกิดการเรียกร้องให้รัฐออกมาแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง เพื่อขออากาศดีๆกลับคืนมา แต่ก็ต้องติดตามว่ามาตรการที่รัฐบาลเตรียมพร้อมในการรับมือปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีความรุนแรงในช่วงการเปลี่ยนฤดู จะทำให้ปัญหานี้คลี่คลายลงได้หรือไม่เพราะการแก้ไขปัญหาฝุ่นและ พี เอ็ม สองจุดห้า ถือเป็นหนึ่งในวาระสำคัญของรัฐบาลที่มีการดำเนินงานกันอย่างต่อเนื่อง